สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ณ Impact Challenger เมืองทองธานีเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่บูธของ Joy Boat Platform ค่ะ ซึ่งในโซนนี้นะคะจะมีจุดที่เขาแสดงเป็นนิทรรศการ เพื่อแสดงพระอัจฉริยภาพของในหลวงรเก้าในด้านของการต่อเรือใบนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะจูนได้รับเกียรติจากคุณอำนวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะคุณอำนวยค่ะ
สวัสดีครับ
มาที่บูธของ Joy Boat Platform เนี่ยโดดเด่นมาก ที่จูนอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมก่อนนะคะ ก็คือในโซนของเรือใบฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ครับผม
ค่ะ
อันอันนี้ก็คืออันนี้เรือเป็นเป็นเรือประเภทโอเคครับ
ค่ะ
ที่พระองค์ทรงเคยแล่นข้ามอ่าวมาครับ
ค่ะ
แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นเรือใบซุปเปอร์มดที่พระองค์ทรงคิดประดิษฐ์แล้วจดลิขสิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษไว้ครับ
อืม ค่ะ เป็น เป็นเรือจริงๆไหมคะ เรือของท่านจริงๆไหมคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือเอาแบบท่านมาเฉยๆครับ
ทั้งสองลำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเราเอา simulator เพื่อมาแสดงการแล่นเรือในลักษณะของเรือนี้แล่นได้สามลักษณะก็คือทวนลมฝางลมตามลมนะครับเดี๋ยวจะมีครูช้างซึ่งจะสาธิตให้เราดูครับคือวิ่งนี้วิ่งได้สามลักษณะแต่การกลับใบนี้กลับใบได้สองลักษณะก็คือ
ค่ะ อ่า ค่ะ สมมติว่าเราอยู่บนทะเล
ใช่ครับ
อ่า ค่ะ
ให้นั่งเรือเอา simulator เนี่ยเป็นตัวแทนของทะเลแล้วตอนนี้เรือเนี่ยจะกลับใบให้ดูนะครับกลับใบได้
ค่ะ ค่ะ
สองลักษณะก็คือทวนลมกับกลับใบตามลมครับนี่คือการกลับใบทวนลมนะครับหรือหรือเรียกว่า
ค่ะ อ่า
tack นะครับนี่กลับใบทวนลมนะครับเรือก็จะเรือเนี่ยเรือวิ่งมาปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จุดหมายเราอยู่สมมุติว่าจุดหมายเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะวิ่งไปตรงๆเนี่ยไม่ได้เพราะว่าลมเข้ามาตรงๆใช่ไหมฮะเราก็จะต้องวิ่งไปในลักษณะว่าประมาณสามสิบองศาและเมื่อเลยไปถึงตรงนู้นเราจะกลับไปหาที่จุดหมายที่เราไปเราก็จะใช้การกลับใบโดยการกลับใบทวนลมนะครับเนี่ยครับกลับใบครูครูฝึกก็จะทำการกลับใบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ต้องอาศัยความรู้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับก็จะมีที่สอนนะครับในที่สัตหีบจะมีที่สอนหลายที่ครับ
ค่ะ
แต่หลักๆก็คือสมาคมแข่งกีฬาเรือใบ
อ๋อค่ะ
ที่สัตหีบครับผม
อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แล้วแบบที่สองล่ะคะ
ครับผมแบบที่สองคือการกลับใบตามลมนะครับ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยครับคือพอลมเข้าข้างหลังมาเนี่ยครับเราเราจะกลับใบเนี่ยกลับใบตามลม
อ๋อ ค่ะ แล้วค่ะ
ก็คือหรือใจอะครับผมครับ
แล้วคนที่บังคับเรือนี้ต้องคอยแบบอ้อมอ้อมใต้ใต้ใบเรือหรืออย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับจะก็คือการหลบที่บูมคือเวลาเรากลับใบเนี่ยบูมบูมก็จะกลับมาอีกข้างหนึ่งของเรือครับผม
อ๋อค่ะแต่แบบเนี้ยเวลาอยู่ในทะเลจริงๆเนี่ยจูนคิดว่ามันน่าจะรวดเร็วมากเลยใช่ไหมคะ เวลาแบบกลับไปกลับมาแบบเนี้ย
ครับตอนกลับใบทวนลมเนี่ยเอ่อก็ยังไม่เร็วเท่าไหร่แต่ถ้ากลับใบตามลมเนี่ยบูมจะมาเร็วมากเราก็ต้องใช้ความไวเนี่ยใช่ครับผม
อืมก็ต้องคอยหลบให้เร็วเลย ถ้าเกิดหลบไม่ทันนี่อันตรายไหมคะ
ก็มีบ้างที่อันตรายแต่มันก็ไม่ถึงขนาดที่จะโดนที่ศีรษะครับเราก็จะใช้การหลบ
อ๋อ โอ
ค้รับผม
ค่ะ การเล่นแบบที่สามแล้วคะ
การเล่นประเภทที่หนึ่งก็คือทวนลมไปใช่ไหมครับอันที่สองก็คือฝางลมในลักษณะฝางลมเนี่ยลมมันจะเป็นเป็นขาที่เร็วที่สุดก็คือลมเข้าทางนี้นะครับเรือก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ยก็คือฝางกับลมไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่สามก็คือตามลมเรือเข้าลมเข้ามาปกติแล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปหา
อ่า
รูปอย่างเงี้ยครับก็ใบก็จะกางออกไปเก้าสิบองศา
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วในตอนเรียนเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นเรียนก็คือเรียนแบบนี้เลย
เรียนเรียนแบบนี้เลยคือคือบนบกก็จะเรียนแบบนี้แต่พอถึงเวลาปฏิบัติเราจะลงไปเรียนกันในน้ำครับ
ค่ะ อ๋อแล้วในน้ำเนี่ยต้องแบบคลื่นนี่ต้องเป็นคลื่นที่ลักษณะแบบไหนหรือต้องปลอดภัยไหมคะ
คือ ไม่ครับ คือเป็นเรื่องปกติของทะเลอยู่แล้วคลื่นคลื่นลมมันจะมีในปกติอยู่แล้วจะจะมีครูฝึกนั่งประกบไปช่วงแรกๆครับ
ค่ะ อืมแล้วความลึกที่เรือจะลงไปล่ะคะ
แล้ว ได้หมดครับจะไปครับผมขนาดไหนก็ได้ครั้บ
ได้หมดเลยเหรอคะโอ ค่ะ
ไปแม้กระทั่งไปเกาะไปเรื่อยๆได้เลยพระองค์ข้ามข้ามอ่าวความลึกขนาดไหนครับไปฮะว่าไปได้ตลอดเวลาครับ
นั่นน่ะสิคะ อืมการเรียนแบบบังคับเรือแบบนี้ยากไหมคะ
ในลักษณะเนี่ยเรียนผมว่าไม่น่าจะเกินสองวันนะครับน่าจะเป็นแล้วครับ
อืมค่ะก็
ถ้าคนเอ่อ เคยเล่นกีฬาผมว่าน่าจะแค่วันเดียวก็น่าจะผ่านครับ
อ๋อค่ะอาจจะแบบใช้ทักษะนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็จดจำในการที่ว่าเออถ้าลมมาแบบนี้จะต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแต่เพียงแต่ว่า ครับผม เพียงแต่ว่าเราไปเสริมความชำนาญกันเอาเองอะครับ
ค่ะแบบนี้ถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่มาเยี่ยมชมงาน Motor Expo ซึ่งแบบว่าเดินกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ยสนใจนะคะอยากจะแบบลองทดลองนั่งบ้างนี่ได้ไหมคะ
ได้ครับเนี่ยคือคือเอ่อ คนที่มาชมเนี่ยจะคิดว่าเรืออันนี้เป็นเรือของสมเด็จท่านแต่ไม่ใช่อันนี้คือเรือเราเอามาเพื่อที่จะมาให้เป็นการ
ค่ะ อืม
ทดลองกันว่าการกลับใบของเรือครับว่า
ค่ะ
เราสามารถขึ้นมาเอ่อเล่นได้ปกติครับ
อ๋อค่ะก็คือปลอดภัยไม่มีอันตรายเนาะ
ไม่มีอันตรายอะไรครับบนบกนี่ไม่มีอันตรายอะไรครับ
ค่ะถ้าแบบจูนี่ขึ้นไปนั่งได้ไหมคะ <laughs> ลองได้เลยเหรอคะลองไหม
ได้ครับลองได้เลยครับเนี่ยครับ ครับผม
<laughs> ท้ายนี้นะคะอยากให้คุณอำนวยค่ะช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าประชาชนทั่วไปที่มาเที่ยวชมงาน Motor Expo แล้วก็แบบเอ๊ะนี่คืออะไรนะใช่เรือของท่านไหมเราไม่อยากแตะต้องเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาเรียนรู้หรือชมการสาธิตแบบนี้ได้อยากให้เชิญชวนสักนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อก็คือผมตั้งแต่เริ่มงานมาเนี่ยผมสังเกตเห็นประชาชนก็บางบางท่านนะที่เข้ามาสนใจแต่ไม่กล้าเข้ามาเข้ามาดูเรือแล้วก็ไม่ได้เข้ามาสอบถามคือในเมื่อเข้ามาแล้วสามารถสอบถามได้หรือจะมาลองเล่นเรือนี้ก็ได้เลยนะครับเพราะเราเปิดให้ประชาชนทั่วไปทดลองได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอำนวยนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ทุกท่านด้วยนะคะที่มาสาธิตในการแบบว่ากับเรือให้เราได้ชมกันขอขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากที่บูธของ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
Joy Boat Platform นะคะเราจะได้ไปชมพระอัจฉริยภาพนะคะของในหลวงรเก้าในการทรงเรือใบแล้วเนี่ยด้านหลังนะคะโหเราพบกับความยิ่งใหญ่อลังการของเรือหลากหลายประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นั่นเองนะคะโดยวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณไอซ์นะคะจะมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บอกเรือต่างๆเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นแล้วก็สิ่งต่างๆที่น่าสนใจภายในบูธของ Joy Boat Platform นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องขอรบกวนนิดนึงว่าพาไปชมบูธของ Joy Boat Platform สักนิดนึงว่าเรือด้านหลังเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
มาเลยค่ะอึ๊บบูธใหญ่มากนะคะสำหรับ Joy Boat Platform
ใช่ ใช่ค่ะ ใหญ่แน่นอนเพราะว่าเรามีเรือมาโชว์ค่ะ
ค่ะ
ในปีนี้นะคะก็บอกเลยว่าพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเรามีเรือนะคะ ทั้งลำใหญ่เนี่ยอย่างลำนี้นะคะ
ค่ะ
F ไลน์ สามสิบสาม ของ Simpson Marine นะคะลำนี้เนี่ยก็คือเป็นลำแบบที่ใหญ่ที่สุดเลยในงานนี้นะคะ ที่เอามาโชว์ก็คือเป็นเรือที่แบบว่าสามารถนั่งได้หลายคนเป็นครอบครัวหรือเป็นหมู่คณะนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วถัดมานะคะ ก็จะมีลำที่แบบว่าขนาดเล็กหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นเบเนโตนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นสำหรับเป็นคล้ายๆกับเรือใบอย่างนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
อ่าสำหรับใครที่ต้องการบรรยากาศแบบประมาณว่าอยู่ข้างนอกนะคะรับลมเย็นๆใช่
อ๋อสัมผัสกับน้ำเต็มที่อะไรอย่างงี้อ่า
อ่าแล้วก็ถัดมาก็จะมีเป็นเรือแอ็กโซพานะคะแอ็กโซพา
อุ้ยนี่ขายขายไปแล้วเหรอคะเนี่ย
เรียบร้อยค่ะเร็วมาก
โอ้โหคุณผู้ชมนอกจากรถจะขายดีแล้วเรือก็ยังไปด้วยนะคะโอ้โห
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเรือแอ็กโซพานะคะ แล้วก็จะมีแซกดอนะคะ
ค่ะ
ก็เอ่อตรงแถบนี้นะคะ ก็จะลำแบบย่อมลงมาหน่อย ก็จะเป็นเรือที่แบบว่าสามารถใช้ความเร็วได้
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่ละลำนะคะ ก็จะมาจากหลากหลายบริษัทนะคะ ก็จะเป็นเรือที่นำเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าทั้งขายแล้วก็ให้เช่าด้วย แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบว่าแพ็กเกจเช่าเรือเหมาลำนะคะ
อืม ค่ะ
พร้อมอาหารเครื่องดื่มก็มีเช่นกัน
อืมนอกจากนี้ยังมีอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับเรือด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะด้านนี้เลยค่ะ
อ่าตามมาเลยค่ะ
นะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีบริษัทเดลานี่ยอชนะคะ
ค่ะ
มีวียอชนะคะ มีบริษัทเยอะแยะเยอะแยะมากมายเลย
อ่า
ค่ะ ตอนนี้ก็แบบเริ่มแบบผ่อนคลายมาตรการต่างๆ คนก็แบบว่าหันไปแบบนั่งเรือมากขึ้นนะคะ
ใช่ เริ่มจะออกไป enjoy กันแล้วนะ
อ่ะ อย่างบูธนี้นะคะ บูธนี้นะคะก็จะเป็นขายเกี่ยวกับเอ่อ accessory ของเล่นทางน้ำต่างๆนะคะ อย่างที่ตอนนี้นิยมกันมากๆเลย พวก jet surf
อ่า
อ่ะพวก jet surf แล้วก็บูธนี้ก็คือเอ่อเก้าสิบเก้า Inter จำกัดนะคะ
ค่ะ
เอ่อพิเศษมากๆเลย เขามี Water Sport ศูนย์กีฬาทางน้ำอยู่ตรงนี้เอง
อืม อืม
อยู่ตรง Lakeside
ค่ะก็ไปลองไปดูกันได้ใช่ไหม
อ่าในเมืองทองนี่เอง ใช่ค่ะ เขาก็มีประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการแข่ง
ค่ะ
jet surf อยู่ตอนนี้ด้วย แล้วก็ด้านหลังถัดไป
อ๋อ อ๋อมีเสื้อผ้า
นะคะก็ ใช่ก็จะเป็นมอเตอร์ฟิลเขาก็จะขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าเล่นกีฬาทางน้ำอุปกรณ์เล่นกีฬาทางน้ำแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเจ็ตสก
ค่ะ ค่ะ
ี อ่ามีเจ็ตสกีด้วยค่ะ
อ่า เรียกได้ว่าครบครันนะคะ ครบวงจรสำหรั่บการกีฬาหรือว่าการเพลิดเพลินทางน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นเรือเราก็มีให้คุณนะ
ใช ใช่ ใช่
เสื้อผ้าแพ็กเกจอาหารต่างๆ นานา
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยมาที่เนี่ยคือจบเลย
อ่า ครบเลยนะคะ รวมทุกอย่างเกี่ยวกับธุรกิจทางน้ำไว้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทะเลหรือแม่น้ำค่ะ
ค่ะ จะหรือว่าจะลงทุนเรือเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าไปทำธุรกิจก็ได้เนาะแบบโอ้โหแบบทัวร์อะไรอย่างนี้เตรียมตัวไว้ก่อนก่อนที่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เอ่อชาวต่างชาติจะมาที่ประเทศไทยอะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้มาชมที่บูธของ Joy Boat Platform ค่ะ ที่งาน Motor Expo ซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วก็ขอให้รีบมานะคะสำหรับตอนนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณไอซ์มาก ๆ เลยที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ